โอเคไหม โอเคไหม
สาวแว่นคนนี้ทั้งน่ารักและสดใสได้ละค่ะ โมเมนต์สุดน่ารักนะคะ สาวแว่นอัญญาหยินกับน้าโบค่ะ เป็นความน่ารักส่งมาออเดิร์ฟให้กับแม่ทิพย์ก่อนนะคะ ก่อนจะไปเจอกันวันนี้ในงานแว่นตาโอนเดย์นะคะทุกคน เจอพ่อบีมกับมัมมี่ออยพร้อมกับแฝดได้เลยนะคะ พบเจอทั้งครอบครัวเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวถ้ามีบรรยากาศน่ารักน่ารักแอดมินจะนำมาฝากแม่ทิพย์ทุกคนนะคะ
อืม
เหมือนปะ
เหมือนกัน
เหมือนปะใส่แว่นเหมือนกันปะไหนบอกสิ บอกคุณผู้ชมสิ บอกคุณผู้ชมในกล้องสิอัญญาเอ๊ะใส่แว่นเหมือนกันไหม
กงกัน โอเคไหม
อุ้ย
ก็
ใส่แว่นเหมือนกันเลยดูสิ
อืม
เหมือนปะ
โอเคไหม
อุ้ย
ก็
ใส่แว่นเหมือนกันเลยดูสิ
อืม
เหมือนปะ